เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับในผมมาชี้เป้ารถบ้านๆเดิมๆนะผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับวันนี้ เป็นโตโยต้าครับโฉมท้ายโด่งเครื่องเกียร์ดีสีสวยครับสีสันเงางาม มีซีดกันบ้างบางจุดครับแต่โดยรวมแล้วยังสวย เครื่องดีเกียร์ดีครับช่วงล่างแน่นเล่มเอกสารชุดโอนครบๆน้ำมันล้วนๆนะครับไม่เคยแก๊ส เครื่องสดๆเลยครับน้ำมันล้วนคานหน้าเดิมบ้างติ๊กเกอร์อยู่ครบไม่มีรอยชนหนัก พร้อมใช้ได้เลยครับเติมน้ำมันขับกลับได้เลย ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย คันนี้รถปี 99 ครับหน้าต่างมือหมุนเกียร์ออโต้ เข้าดีเข้าครบทุกเกียร์นะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนพิกัดดูรถอยู่สุขสวัสดิ์ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ราคาเปิดมาที่ 35,000 บาทนะครับ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ